Merry Christmas นะคะ
โมนิก้านี่เป็นใครเหรอ
น้องเน็ตไอดอลคนหนึ่งอะ
ใจเด็ดมากเลยนะ ถึงกับไลฟ์ฆ่าตัวตายเนี่ย
คนไม่ชอบเขาเกลียดเขาก็เยอะนะ
จากว่าต้องมีคนเอาไอ้เขาน้องอะมาแกล้งสา
แล้วถ้ามันไม่ใช่คนแกล้งอะ
ห้าคนที่ถูกแท็กในโพสต์นั้นเขาตายไปแล้ว
คุณเองก็ถูกแท็กในวิดีโอนั่นนี่
คุณได้รับข้อความเสียงจากโมนิก้า
สวัสดีค่ะพี่ส้มนี่โมนิก้าค่ะ
แล้วคุณไม่กลัวเหรอว่าคุณจะเป็นรายต่อไป
ประตูเปิดไม่ได้ค่ะ มีใครอยู่ข้างนอกไหมคะ บันไซ มึงอยู่ไหนอะ
ขอโทษ ขอโทษก็ได้ ขอโทษแล้วเรื่องมันจบอะ
สา